ฉันได้ข่าวว่าที่นี่ผีดุนะเหรอ น่ะนั่นมันผีหรือว่าคนทาลองพิษบิดเบอร์วะน่ะ
มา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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยอะไรเกิดขึ้น สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในแมป โรงเรียนผีสิงนะฮะแล้ววันนี้ผมจะมาลุยเดี่ยวครับผม มา ไปไม่มีใครเฟี้ยวไปกว่าเราแล้วคือ เราจัดคนเดียวเลยเราเล่นเป็นหมดแล้วนะ เรียกว่าผ่านมาหลายรอบแล้วแหละมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ที่ผมเล่นคนเดียวนะ คือทีแรกก็อัดไปแล้วแต่ดันไม่มีเสียงนะฮะทุกคน ไอ้พวกลูกไฟนะก็ ไม่รู้เก็บไปทำไมนะก็ ไปตามหากุญแจกันดีกว่า นะ เนี่ยดูมันมี การจัมป์สแกร์ ให้เราตกใจเล็กน้อยนะแต่ว่า ทำอะไรเราไม่ได้นะฮะ แต่บรรยากาศคือหลอนใช้ได้นะถ้าแบบ ติดอยู่ในบรรยากาศแบบนี้จริงๆอ่ะคือแบบ ขนลุกเลย คืออย่างนี้ต้องมีเรื่องเล่าไปเล่าให้ พี่แจ็คแล้ว โอ้โหดูมือเราให้ตีมด้วยนะ มือขาวจั๊วะ ยังกับผีจูออน โอ้ผมขนลุกว่ะ ขนลุกจริง อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ มายัง มา ไม่มีโอเค วิ่งไปก่อน ขนลุก ไม่มีว่ะทุกคน เหมือนรอบนี้จะหายากนะทุกคน ก็คือตามตู้เนี่ยเราก็ต้องเปิดดูด้วยนะบางทีมันมีกุญแจด้วย เดี๋ยวนะทุกคนคือ
ยังไง
เสียงเด็กที่ไหนก่อนประเด็นคือวิ่งดิครับวิ่ง
กลัวจริงนะเนี่ยจะวิ่ง เชฟ ตรงนี้มาแล้ว อย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวอะไรแวบๆวะนะกุญแจทุกคน ผมเจอกุญแจแล้วนะ
เตรียมตัวหาที่แอบครับ อย่าเพิ่งลนอย่าเพิ่งลน อ่ะเก็บหน่อยก็ได้ไป เก็บ เวลากันหน่อย มันจะมาไหมอะ เฮ้ยมันเงียบผิดปกติ
เฮ้ยไอ้รอบนี้มันเงียบผิดปกตินะ
มันเงียบมาก
ทุกคนสรุปมันจะมาปะเนี่ยคือจะมาก็รีบมาไงประเด็นคือแบบ จะเอากุญแจไปไขแล้ว รีบมาจะได้รีบซ่อนรีบกลับบ้านนะทุกคน
มาแล้วตึงตึงตัง
เดี๋ยวเลิกคอได้แล้วคิดว่าเป็นนักดนตรีหรือไงวะฮะ
แจด้วยนะ
ส่งเสียงเสียงดังรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยเขาจะหลับจะนอน
มา มาไหมอะ แอบก่อนดีกว่า ใช่ไหม ไม่มาไปแล้วนะ ไม่มานั้นไปแล้วนะเว้ย แอบก่อนแอบก่อน ขนลุกขนลุก
อื้อหือ
มาแล้วคืนแดงเดือด มาแล้วมันมาแล้ว นี่ไงบอกว่ามันไม่มา มาปะ แอบก่อนแอบก่อน ไม่ได้คิดไปเองนะครับทุกคน ก็คือตามตู้เนี่ยเราก็ต้องค้นดูด้วยนะ เผื่อบางทีกุญแจมันซ่อนอยู่ในตู้ มันมาแล้วมันมาแล้ว แอบก่อน
ประเด็นคือแบบผีเกมนี้แบบกวนเกิน
มันแกล้งเราปะเนี่ย ไปต่อดีกว่า เอ้ยมันตามตูดมาแล้วมันตามตูดมาแล้ว
เสียงเท้าใคร ประเด็นคือเสียงเท้าใคร ผมว่ามันจะมาอีกแล้ว นั่นไง ว่าแล้ว
คือแบบว่ารอบนี้มันหากุญแจยากจริง เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
โอ้โห เกือบไปแล้วครับ คือยังไงตาถั่วหรือว่าอะไร เฉียดไปนิดเดียว คือตอนนี้เราหากุญแจไม่เจอครับ เหมือนจะชั้น2จะไม่มีนะ แน่ใครมาเคาะ ใครเคาะวะ มาป่ะมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่งกวนอ่ะ กวนจัด เกือบแล้ว เกือบแล้ว อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งนะ หรือว่ากุญแจจะอยู่ตามล็อกเกอร์
ประเด็นคือกุญแจเนี่ยมันไม่น่าจะอยู่ด้านหน้านะ
ไป
ถ้าแบบอยู่ด้านหน้าแบบเกรียนเกิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็น ไม่ได้จะเข้า เหมือนจะมีคนมา เหมือนจะมีคนมา ถ้ากุญแจแม่งอยู่ตรงนี้คือแบบอย่างหา ไม่ต้องไปหาไหนไกลเลย ขออยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม เฮ้ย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  เฮ้ย
อ่ะรอบนี้เราจะไปกันแบบไวๆ วิ่ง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  เฮ้ยใจเย็น ไอ้รอบแรกอ่ะมันยังไม่โผล่มานะ จากที่สังเกตดู น่าจะนะ เอาเฮ้ย เอา ได้มาแล้วกุญแจ มีใครไหมนะ ไปกันดีกว่า จะได้จบเกมนี้แบบไวๆนะครับทุกคน นี่นะสุดแรงเกิดสุดแรงเกิด ถ้าเป็นโรงเรียนประถมสมัยเด็กอ่ะ ถ้าเราวิ่งในโรงเรียนเนี่ยคือเรียบร้อยเลยนะครับเกมเลยนะโดนนะครับโดนทำโทษนะทุกคน จะมาทำสถิตินะครับว่าเราจะ ใช้เวลากี่นาที เอาเฮ้ย มาไว้ เอาอีกแล้วแม่งหลอกเหมือนคราวนั้นเลย ผ่าน แอบก่อนแอบก่อน หวังว่าจะไม่วิ่งกลับมาใช่ไหม เอ้ย ไปติดประตู เฮ้ย มันจะมาอีกแล้วเนี่ย กะไม่ให้ออกเลยใช่ไหม
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นักสู้ ไปแล้วนะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับทุกคน คืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เคยเห็น ตามตรง ไม่อยู่ชั้นล่าง ชัวร์ แน่ อย่าจำสแกร์คนขวัญอ่อนสิ ไม่มีนะทุกคน กุญแจไปไหน เนี่ยลงก่อนลงก่อนลงก่อน ถึงกับถอนหายใจ นะ มันไม่ทางตันแล้วปะ ทางแล้วดิ เอ้ย มาอีกแล้ว ใจประตูตรงนี้คือแบบฮามากเลยนะทุกคน เออเฮฟวี่พี่ปล่อยผมออกไป คือแบบผมหาทางไม่เลยนะทุกคน เอ้ย มันต้องกลับมาฮะ วกกลับมาปะไม่เลย เฮ้ยโอ้วกมาว่ะ วกมาจริง ถามผีได้ไหมว่ากุญแจอยู่ไหนอะ ฮัลโหล โอ้ โหไม่มีกุญแจนะทุกคน ขอกุญแจเถอะได้โป ด กุญแจ กุญแจกุญแจ อยู่ไม่มีใคร ฝั่งนี้ไหม มันจะสวนมาเปล่าวะ เราลอง เปิดดูตามเก๊กัน ยังไม่มานะยังไม่มานะ เฮ้ย อย่าเพิ่งนะ เฮ้ย เหมือนจะมาว่ะ เตียงเตียงอยู่แต่ทางไหนจะไม่เจอ ไม่มีครับทุกคน เอาเรื่องแล้วทีนี้ กุญแจกุญแจ มาจากไหนดีวะกุญแจ อ้าวชิบหาย แม่งตามมาแล้วดิ ยัง เฮ้ยมาจริงมาจริงมาจริง คือผีมันไม่เข้าห้องน้ำนี้ใช่ไหมทุกคน ใช่ปะ ซึ่งแล้วก็ไม่เจอกุญแจเหมือนเดิมนะฮะ ต้องโทรตามช่างหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นผมนะผมจะเนี่ย ทุบกระจกแม่งเลย ก็คลานออกไปเลย จะไม่มาหากุญแจให้เสียเวลานะ ไม่มีอ่ะทุกคนเฮ้ย เกินไปเปล่า ได้กุญแจ แล้วไป